สวัสดีครับ มื้อนี้เนาะ ก็พาเอฟซีออกจากบ้าน เวลาบ่ายๆ แดดกำลังสิอ่อน พาเอฟซีไปเบิ่งมิ่ม ไปหามิ่มจักหน่อยครับ บ่ได้เข้าป่าหามิ่มหลายมื้อแล้วช่วงนี้เนาะ มา มีเวลาก็พาเอฟซีไปเบิ่งครับ สิมีหรือบ่มีครับผม ครับเอฟซีครับ กอไผ่ทางหน้าผมนี่แหละนะครับ สิมีหรือบ่มีนะครับ ไปลุ้นนำกันครับ ช่วงนี้เนาะก็เป็นช่วงหนากำลังเข้าหน้าแล้งครับผม กำลังเข้าหน้าแล้ง ก็แล้วกันเนาะครับ พาเอฟซีมาเบิ่งจักหน่อยนะครับ มีหรือบ่มีครับผม กับเอฟซีซอยกันหาครับผม นี่ครับ ซอยผมหาเนี่ยฮะ จะมีผู้ตาดีกว่ากันนะครับ อันลางเทื่อแล้วก็ฮอยอ่อนต้นอยู่เด้อครับ ไกลไกลตาแต่เหลียวบ่เห็นก็มีนะครับ อย่างน้อยดำๆ นะครับ พยายามหากันแล้วกันครับผม อ๋อ พี่น้องมาหาซอยกัน ครับ ลางเทื่อก็จะต่ำๆ นะครับ ลางเทื่อก็ฮอยอ้นต้นอยู่ ลางเทื่อก็ฮอยอ้นต้นอยู่ครับผม บางเทื่อก็ฮอยอ้นต้นอยู่ เห็นบ่เอฟซี ลางเทื่อก็ฮอยอ้นต้นอยู่ โอ้ อยู่ดี เอฟซี เจอแล้วครับ เจอครับ เจอครับ เจอ เจอครับ เจอ ของจริงนะครับ ของจริง 100% ครับผม เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ ของจริง 100% ฮังใหญ่มากครับผม ผมต้องขึ้นไปเบิ่งกันครับว่าน้ำมีหรือไม่มีครับผม